สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผู้ที่ ติดตามรับชมช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศนะครับ อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สำหรับหม่อง ซุกหัวนอนของ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ มื้อนี้สิ มาเว้า เรื่องนะครับ มีพี่น้อง หลายท่านนะครับ ถามเข้ามานะครับ ถามความคิดเห็นนะครับของ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เกี่ยวกับ รถเกี่ยว ระหว่าง ยันม่ากับ คูโบต้านะครับ สิเลือกอันไหนดีนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น บ้านนะครับ อยู่ใน ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ให้พี่น้องได้ เบิ่งบรรยากาศนำครับ สำหรับ ความคิดเห็นนะครับ ที่พี่น้องถามเข้ามานะครับ ระหว่าง คูโบต้ากับยันม่านะครับ คูโบต้าเนี่ยผมก็ใช้ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าส่วนยันม่า ผมก็เคย ลองอยู่ครับพี่น้อง ส่วนอันใดดีหรือบ่ดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมสิ เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เอาเริ่มที่ คูโบต้าก่อนนะครับ คูโบต้านี่ก็ เป็นรถเกี่ยวที่ ดีคือกันครับพี่น้องครับ ก็บ่ อธิบายหยังหลาย เพราะว่าผมก็ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วน ยันม่านะครับ ยันม่านี่ก็ การใช้งานก็ดีคือกันครับพี่น้องครับ สิเว้าถึงมันก็คือกันนั่นแหละครับพี่น้อง มันก็เป็นรถเกี่ยวคือกันนะครับ แต่ว่า ระบบ มันอาจสิต่างกันเล็กน้อยนะครับ ยันม่าบางรุ่นมันสิเป็นพวงมาลัยนะครับ แต่ว่าการใช้งานก็ถือว่าก็คือกันครับกับคูโบต้านะครับ มันก็เกี่ยวข้าวคือกันนะครับ บางเทื่อนี่ การซื้อรถนะครับ ก่อนผมสิซื้อรถนะครับ ผมก็ เบิ่งที่ ในในในชุมชนเฮานี่ครับพี่น้อง เพิ่นเพิ่นใช้รถรุ่นใดหลายนะครับ บัดเทื่อนี้ บัดเทื่อนี้ อยู่แถวชุมชนบ้านผมนะครับ เขาก็ใช้ ส่วนหลายก็ คูโบต้านะครับพี่น้อง บางเทื่อนี่ผมก็เลยออกคูโบต้า มาคือกันกับเขาครับ ก็ส่วนหลายก็สิเป็นรุ่น ดี ซี เจ็ดสิบนี่แหละครับพี่น้อง อยู่แถว ละแวก บ้านผมนะครับ บางเทื่อนี่ พอ คนใช้หลายนะครับ คนใช้หลายแล้ว อะไหล่ที่ อยู่แถวบ้านผมนะครับ มันก็สิมีแต่อะไหล่รุ่นคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบนี่ครับ พอเอ่อรถผมมีปัญหาหม้องใดนะครับบ่ว่าสิเป็น ลูกปืนโรลเลอร์ ราวใบมีด ซุอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับอะไหล่คูโบต้านี่ครับ มันก็สิ มีหลายนะครับ มันสิหาง่าย ส่วนยันม่านะครับ แถว ละแวกบ้านของผมนี่นะครับ มันแทบสิบ่มีคนใช้นะครับ พอบ่มีคนใช้ ร้านอะไหล่ที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ เพิ่นก็สิ บ่ได้เอา อะไหล่มาขายนะครับ บัดเวลารถเรามีปัญหานะครับ ก็สิหาอะไหล่นี่ค่อนข้างยากนะครับ มีก็ต้องแล่นเข้าไปในเมืองนะครับ เข้าไปในเมืองก็ประมาณ สามสิบกิโลนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ เราเสียเวลานะครับในการไปซื้ออะไหล่นะครับ คือว่ามันมันก็มีอยู่ครับอะไหล่ของยันม่านะครับแต่ว่ามันต้องแล่นเข้าไปในเมืองนะครับเพราะว่า อยู่แถวบ้านเรานี่เขาบ่ได้เอามาขายนะครับเพราะว่า คนใช้ รถ ยันม่าน้อยนะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมต้อง ซื้อคูโบต้านะครับ ส่วนพี่น้องนะครับผู้ที่ กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่า สิ ซื้อระหว่างคูโบต้ากับยันม่านะครับ ผมก็ตอบได้ คำเดียวนะครับว่ามันมันดีคือกันครับยันม่าก็ดี ก็ใช้งานได้ดีคือกันครับ แต่ว่าก็ ให้พี่น้องนะครับ เบิ่งที่ อะไหล่เป็นหลักนะครับ เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ ทำงานแล้วก็เสียเป็นประจำนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งที่ชุมชนของเจ้าของนะครับ ว่า เพิ่นใช้รุ่นใดหลายนะครับ อะไหล่รุ่นใด มันมีนะครับ มันสะดวกต่อการซื้อนะครับ มันหาง่าย ไปแล้วได้โลดนะครับ บ่แม่นว่าเราต้องแล่นเข้าไปซื้อในเมืองนะครับ เป็น ระยะทางสามสิบสี่สิบโลจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้เรา เสียเวลานะครับ อย่างน้อยน้อยก็เกือบมื้อหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ ให้พี่น้องเบิ่งที่ชุมชนของเจ้าของนะครับ ว่าเพิ่นใช้รถรุ่นใดหลายนะครับ แล้วก็อะไหล่ตัวใด มันหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปแล้วนะครับ ยันม่าก็ดีครับ ใช้งานได้ดีคือกัน คูโบต้าก็ใช้งานได้ดีคือกัน แล้วก็ได้ซ่อมคือกันทั้งสองรุ่น นะครับ ถึง พี่น้องนะครับ อาจสิออกคูโบต้ามาแต่ว่ามันเป็นรุ่นที่ คนเขาบ่ค่อยใช้นะครับ อาจสิเป็นรุ่นร้อยห้านะครับ อยู่ อยู่แถวบ้านผมนี่รุ่นร้อยห้านี่ก็ แทบสิบ่มีใช้นะครับ คูโบต้า ยังบ่ทันทันมีผู้ใดออกมานะครับ ร้านอะไหล่ ร้านอะไหล่แถวนี้นะครับ แถวบ้าน แถวบ้านของผมนี่ก็บ่มีผู้ใดเอามาขายคือกันนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสิออกรถนะครับ ผมก็ ขอเน้นว่า เอายี่ห้อ แล้วก็รุ่นนะครับที่ อยู่แถวชุมชนเรานะครับ เพิ่นใช้กันหลายๆนะครับ เพิ่นใช้หลายมันก็มีอะไหล่หลายนะครับ ให้พี่น้องเน้นเรื่องอะไหล่นะครับ เพราะว่ามันบ่คือรถยนต์นะครับ พอสิ เสียเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็แล่นเข้าศูนย์นะครับ เข้าไปในเมืองนะครับ มันไปยากครับ รถพวกนี้ เพราะว่า ช่วงที่เราเฮ็ดงานนี่ มันเป็นช่วงที่ เราต้องการเฮ็ดเงินนะครับ มันหั้งมีน้อยมื้อนะครับ เราสิมาเสียเวลากับ การแล่นซื้ออะไหล่นี่มันสิบ่ทันเขานะครับ นี่นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิ เว้าเรื่อง รายได้นะครับ รายได้มันดีบ่นะครับ สำหรับการออกรถเกี่ยวนะครับ เพราะว่าก็มีพี่น้อง หลายคนนะครับ ก็กำลังลังเลอยู่นะครับ ว่าสิออกหรือบ่ออกดี ฟังคนเว้ามาว่าบางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่าบ่ดีอย่าไปออกจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิ มาเว้าสู่ฟังกันแล้วกันครับ คลิปนี้ขออนุญาต จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ